คุณผู้ชมวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของประเทศนะครับ ในที่สุดการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวก็เดินทางมาสู่การเลือกระดับประเทศจาก 3,000 คนจะเหลือ 200 คนที่จะเดินเข้าสภาแล้วนะครับคุณผู้ชม บรรยากาศเช้าวันนี้ปรากฏว่าคือตามขั้นตอนเนี่ยจะต้องมาลงทะเบียนมารายงานตัวก่อน 9 โมงเช้า
ค่ะ
ครับ
ผู้สมัครหลายคนมาตั้งแต่เช้ามืดเลย
โอ้โห
ไม่แน่ใจว่ากลัวรถติดหรือไม่อย่างไรนะครับนักข่าวของเราครับคุณชาติชายถุงเงินติดตามบรรยากาศอยู่ที่ศูนย์ประชุม Impact Forum เมืองทองธานีนะครับเชิญครับ สัญญาณน่าจะหลุดไปนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ทีมงานของเราจะโทรศัพท์กลับไปติดต่อที่คุณชาติชายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกไปว่าเส้นทางหลายคนอาจจะมองว่ามาไกลแล้วนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
จากตั้งแต่วันแรกที่มีการเลือกระดับอำเภอ
อืม
อืม
จนมาเลือกระดับจังหวัดผ่านดราม่ากันมาก็เยอะพอสมควรจนมาวันนี้มาสู่ระดับประเทศแล้วนะ
ครับ ใช่นะครับเพราะว่าถ้าไปดูสวที่ได้เข้ามาสู่ระดับประเทศก็ถือว่าก็มีผู้มีชื่อเสียงหลายคนนะ
ครับ
อืม
ทั้งแวดวงการเมืองเองเป็นอดีตผู้ราชการจังหวัดที่หลายๆท่านเราก็รู้จักนะครับรวมถึงทางด้านอดีตตำรวจทหารเนี่ยโอ้โหเข้ามากันเยอะเลยนะครับก็ต้องมาดูว่าผลในวันนี้จะเป็นยังไงกันต่อนะครับ
ครับจริงๆก็มีหลายชื่อที่เป็นตัวเก่งมาตั้งแต่ระดับอำเภอแล้วก็มาจนถึงระดับประเทศได้ด้วยนะครับติดตามกับคุณชาติชัยกันเลยนะครับเชิญครับ
ค่ะ
สำหรับช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับการจราจรบริเวณอาคาร Impact Forum นะครับซึ่งเป็นจุดที่มีการคัดเลือกสวระดับประเทศตั้งแต่ช่วงเช้าพบว่าการจราจรยังคงเป็นไปตามปกตินะครับไม่พบการจราจรติดขัดท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเข้มงวดนะครับขณะเดียวกันช่วงเช้าที่ผ่านมาพบว่ามีผู้สมัครบางคนนะครับเดินทางมาที่อาคารตั้งแต่เวลา 5:30 น.ครับ บรรยากาศช่วงเช้าที่อาคาร 4 ศูนย์การประชุม Impact Forum เริ่มมีผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาเดินทางเข้ามาเพื่อรอรายงานตัวบริเวณด้านหน้าอาคารตั้งแต่เวลาประมาณ 5:30 น.ซึ่งเป็นสถานที่ที่จะมีการคัดเลือกสวระดับประเทศราว 3,000 คนและพบว่าผู้สมัครบางคนมาพักตามโรงแรมใกล้เคียงอาคารที่มีการคัดเลือกครับ บริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าและออกมีเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และตรวจสอบวัตถุระเบิดหรือ EOD ประจำจุดเพื่อตรวจดูแลรักษาความปลอดภัยพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรียืนประจำจุดอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับรวมถึงผู้สมัครที่เดินทางมาที่นี่ ขณะที่การจราจรบริเวณโดยรอบอาคารนั้นก็ถือว่าเป็นไปตามปกตินะครับโดยเส้นทางของบริเวณที่ใกล้เคียงภายใน Impact เมืองทองธานีเริ่มมีรถสัญจรอย่างต่อเนื่องนะครับและก็รถสามารถเคลื่อนตัวได้ตามปกติและยังไม่พบปริมาณความหนาแน่นของจำนวนรถครับ ด้านตำรวจภูธร ภาคหนึ่งนะครับได้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเส้นทางที่อาจส่งผลกระทบกับการจราจรในช่วงเช้าวันนี้ประกอบด้วยถนนแจ้งวัฒนะถนนเลียบคลองประปาถนนป๊อปปูล่าถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ด39และทางพิเศษอุดรรักษยาครับ รวมไปถึงเส้นทางที่ควรหลีกเลี่ยงโดยเฉพาะภายในพื้นที่เมืองทองธานีนะครับประกอบไปด้วยเส้นทางถนนศรีสมานถนนติวานนท์ถนนเลี่ยงเมืองถนนแจ้งวัฒนะ และเส้นทางบริเวณถนนติวานนท์ถนนเลียบคลองประปาต่อเนื่องไปถนนแจ้งวัฒนะนะครับ สำหรับผู้ที่มาลงคะแนนและผู้ที่ผ่านการคัดเลือกในรอบระดับประเทศเจ้าหน้าที่ได้เตรียมจุดจอดรถจำนวน7จุดนะครับเพื่อรองรับรถจำนวนกว่า 10,000 คันโดยมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำตามบริเวณจุดต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกและลดปัญหาการจราจรครับ กับสำหรับช่วงเช้าที่ผ่านมาในขณะนี้พบว่าฝนได้หยุดลงแล้วนะครับหลังจากที่ฝนตกลงมาตลอดทั้งคืนแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับเกี่ยวกับการบริหารจัดการของเจ้าหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรบริเวณอาคารที่มีการเปิดให้คัดเลือกสวระดับประเทศนะครับขณะเดียวกันประชาชนอาจจะต้องได้รับคำแนะนำจากตำรวจนะครับเพราะว่าเขาเตือนนะครับหรือว่าให้คำแนะนำว่าประชาชนที่ใช้เส้นทางบริเวณรอบๆพื้นที่ของเมืองทองธานีเป็นประจำควรเลี่ยงเส้นทางไปใช้เส้นทางอื่นหลัง 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับเพื่อลดปัญหาการจราจรที่อาจจะติดขัดในช่วงเวลาถัดไปครับ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณชาติชายครับ